เศรษฐินีถึงวาระสุดท้ายตั้งใจยกมรดกให้พยาบาลที่คอยดูแล ยังไม่ทันจะเซ็นให้พยาบาลผู้โชคดีกลับหนีไปข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของสื่อจิงจง หมอสูตินรีเวชจากโรงพยาบาลประจำมหาวิทยาลัยแห่งชาติของไต้หวัน เพิ่งออกมาเปิดเผยเรื่องราวเตือนใจชาวเน็ตหลังมีกรณีของเศรษฐินีวัยกลางคนที่เข้าโรงพยาบาลมาในช่วงสุดท้ายของชีวิตเธอตัดสินใจยกทรัพย์สินทั้งหมดเป็นมรดกให้แก่พยาบาลที่คอยมาดูแล แต่สุดท้ายที่สุดกลับมีเหตุการณ์ที่ทำให้พยาบาลรายนี้ทอดทิ้งเธอไป สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้หมอได้แต่ถอนหายใจ ชี้ว่าในช่วงเวลาที่คุณจากไป มีประโยชน์อะไรที่จะเก็บเงินไว้มากมายในบัญชี โดยสือจิงจงโพสต์ลงเฟซบุ๊กของเขาระบุว่าเงินอยู่ในธนาคาร คนอยู่บนสวรรค์ คนที่ทำงานอยู่ในห้องฉุกเฉิน มักจะได้เห็นชีวิตทุกรูปแบบ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา มีหญิงวัยกลางคนที่ร่ำรวย ถูกส่งตัวมายังห้องฉุกเฉิน มันเป็นช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของเธอแล้ว อย่างไรก็ตามแม้หญิงรายนี้จะมีทรัพย์สินมากมายและมีบ้านหลายแห่ง แต่ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเลย เธอต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในแผนกฉุกเฉิน คนที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือพยาบาลส่วนตัว ที่คอยดูแลเธออยู่ทุกๆวัน เดิมเศรษฐินีต้องการที่จะบริจาคเงินให้หน่วยแพทย์ในห้องฉุกเฉิน เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณสำหรับการดูแล แต่เนื่องจากเจ้าหน้าที่ในห้องหน่วยฉุกเฉินปฏิเสธที่จะรับเงิน เธอจึงมักจะซื้ออาหารและน้ำมาให้เจ้าหน้าที่ที่ทำงานหนักเหล่านี้ ท้ายที่สุดเศรษฐินีตัดสินใจจะยกทรัพย์สิน เป็นมรดกให้แก่พยาบาลที่ดูแล แต่เนื่องจากงานเอกสารที่มากมาย จึงต้องใช้เวลาสักพักกว่าทนายจะมายังแผนกฉุกเฉิน เพื่อจัดการเรื่องราวดังกล่าวได้ อย่างไรก็ตามในตอนนั้นเศรษฐินีซึ่งมีร่างกายอ่อนแอ บังเอิญติดโควิด-19 เข้าโดยบังเอิญ เมื่อพยาบาลที่ถูกกำหนดให้ได้รับมรดกทราบเข้า ก็ตัดสินใจทิ้งเศรษฐีนีและหนีไป เพราะกลัวว่าจะติดเชื้อไปด้วย ทั้งๆที่สถานการณ์โรคในตอนนี้จะไม่ได้รุนแรงเท่าที่ผ่านมาก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ซื่อจริงจงมองว่าหาเงินมาได้เท่าไหร่ เมื่อตายไปก็เอาไปไม่ได้ จะมีประโยชน์อะไรกับการเก็บเงินไว้ในธนาคารขณะที่ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆ เช่น ใช้เงินทั้งหมดซะตอนที่ยังใช้ได้ และคุณสามารถเห็นชีวิตได้ทุกรูปแบบในห้อง ICU ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ